ส่วนเรือดำน้ำเนี่ยเป็นประเด็น เนื่องจากว่ามันไม่ได้จัดซื้อเพราะความจำเป็น ทางยุทธศาสตร์ มันจัดซื้อเพราะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นหลักนะครับมันก็เลยอีหลักอีเหลือ รัฐบาลก็อยากจะคือรัฐบาลเพื่อไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาวิพากษ์วิจารณ์โครงการเรือดำน้ำมาตั้งแต่เขาเป็นฝ่ายค้าน พอมาเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยช่วงแล้วรอยต่อผมเคยเล่าในรายการนี้แล้วนะช่วงรอยต่อเนี่ยกองทัพเรือก็คือในการเจรจาเนี่ยก็บอกว่าโอเคเรื่องที่มันจะเป็นเครื่องยนต์จีนเนี่ย มันหาเครื่องเยอรมันไม่ได้มันเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะฉะนั้นก็เอาเหอะ มันเสียไม่ได้ไงเพราะว่ามันจ่ายไป 60% แล้วเนี่ย ก็ไม่อยากจะเสียเงินอันนั้นแล้วเราก็ไปยอมรับแล้วมันเป็นเหตุสุดวิสัยเพราะฉะนั้น รัฐบาลเหมือนถูกบีบมาตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ารับตำแหน่งก่อนคุณเศรษฐาอีกนะ
ครับ
การตัดสินใจมันเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นแล้วที่ถามมา2ปีเนี่ยคือยื้ออย่างเดียวด้วยเทคนิคต่างๆนานา เช่นว่าให้กองทัพเรือไปศึกปรึกษาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะเป็นหน้าที่ครม.นะ เช่นอะไรกระทรวงต่างประเทศกฤษฎีกา อัยการ สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็คงจะต้องตัดสินใจและบนพื้นฐานที่ว่าการปะทะกันเที่ยวนี้เนี่ย เราเห็นเงาของจีนชัดเจนมากนะครับและโดยเฉพาะการปล่อยข่าวลือ อันนี้ยืนยันว่าในสุดแล้วเป็นข่าวลือนะ ว่าจีนนะจะซ้อมรบด้วยอาวุธจริงทางเรือ จับกองทัพกัมพูชา คือพูดก็พูดแต่ผมไม่ได้ว่าจะดูถูกประเทศเพื่อนบ้านอะไรนะก็การทางกัมพูชามีเรือ5 ลำ เขาไม่มีแสนยานุภาพอะไรจะมาทำร้ายประเทศไทยได้หรอกแม้แต่ว่าลาดตระเวนในเขตทับซ้อนของตัวเองเนี่ย
ยังไม่พอ
กองทัพเรือยังลาดตระเวนได้มากกว่าแล้วกัมพูชาไม่เคยประท้วงเลยล้ำเขตเลยเพราะว่าเขาไม่รู้
ครับ
ว่ากองทัพเรือไทยเนี่ยไปถึงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วแสนยานุภาพทางไม่มีสิ่งที่ ประเทศไทยคิดและมันบังเอิญว่ามันน่าจะสอดคล้องกับสถานการณ์ก็คือว่า จีนน่าจะมีอิทธิพลมากโดยเฉพาะทางทะเล ในฝั่งทางโน้นทีนี้ มันก็มาถึงยุคที่ปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะผมว่าแรงผลักดันจากจีนเขาก็แค่ให้สัญญา กับฝ่ายไทยว่าเขาจะไม่อนุญาตให้กัมพูชาทำอะไรถ้าคุณโอเค
ครับ
กับเรือดำน้ำเพราะจริงแล้วถ้าเรามองในเชิงยุทธศาสตร์อะตอนนี้ จีนสามารถ access เข้ามาสู่เขาเรียกว่า military facilities ในอ่าวไทยได้ ในกัมพูชาโอเคไม่มีปัญหาละ ฝั่งไทยเนี่ยในเมื่อเราซื้อเรือดำน้ำก็จะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือรวมทั้ง ที่ปรึกษาจีนจะต้องมาดูแล อู่ที่เก็บอะไรของมันที่เป็นเนี่ย
ครับ
ซึ่งจริงๆก็เปิดให้เขาอยู่แล้ว